นี่ค่ะ โจ๊กโรงเตี๊ยม เห็นป่ะหน้าร้านก็มีเข่งติ่มซำ เดี๋ยวไปดูกันไปดูเมนูดีกว่า วิธีการสั่งติ่มซำที่ร้านนี้นะคะ เขาก็จะให้เราเลือกที่ตู้ได้เลยค่ะ ห้าเข่งร้อยนะคะ ถ้าเข่งเดียว ยี่สิบห้า บาท เมื่อเราได้แล้วก็ส่งให้น้องเขานะคะ น้องเขาก็จะไปนึ่งให้เราสดๆเลย ร้านนี้นี่จะเป็นร้านที่นึ่งด้วยโอ่งร้านแรกแล้วก็ร้านเดียวของเมืองอุทัยเลยนะคะที่เราสั่งนะคะ ซาลาเปาไส้ครีม อันนี้เป็นขนมจีบสองเข่งเลย แล้วก็อันนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ห่อข้าวโพดกับไข่แดง
หมูหมูเด้งปะ
ห้าเข่งอันเนี้ย แค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองชิมชิมชิม
คุกก่อนคุก
เนี่ยเหมือนเหมือนข้าวผัดหยางโจวเลยนะ
เหมือนข้าวผัดอย่างโจ เออ
อืม
ปกติเราชอบมากเวลาไปฮ่องกงเนาะ
แต่ไปไม่
อืม
ต้องสั่ง
ได้
ตอนนี้ไปไม่ได้ก็มากินที่
เอ๋ลองชิมเป็นไง
อุทัยแทน อืม
อร่อย
อร่อยมากจริง ข้าวแห้ง ข้าวแห้งแล้วก็รสแบบ พอดีอ่ะ กลมกล่อมเลยอ่ะ
ไหนเดี๋ยวลองมั่ง อืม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  รสเหมือนที่ฮ่องกงนะเนี่ย <laughs> คิดถึงมาก
มาดูหมูแดงกันบ้างพ่อ
อันนี้รสหมูแดงกับกุนเชียงเขาดีมากเลย
นี่ หมูแดงชิ้นหนาๆ อือหือ หมูแดงอร่อยมากอ่ะ
อร่อยทุกอย่าง
อืมอร่อยจริง
อืม
อันนี้อร่อยจริงเลยนะ
เมื่อกี้พ่อกินโจ๊กเนี่ยโจ๊กเขาจะเนื้อนิ่มแล้วก็ คือ อร่อยเลยแหละ ไม่รู้จะพูดยังไงกลมกล่อม
อืมคราวนี้เรามาดู
ต้มเลือดหมู
อืมยังชิมต้มไม่เหมือนรสมันไม่เหมือนแถวบ้านเรานะ
เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อนนะ อืม
ยังไงครับ
อืมรสมันไม่เหมือนแถวบ้านเราใช่ไหม
อืมมันจะแบบ น้ำซุปมันจะกลมกล่อมอ่ะ อร่อยจริง
น้องแปมเป็นไง
มันเหมือนมันมีรสรสหวานผักด้วย
ต้องลองต้องลอง
อืม
อืมแต่ข้าวผัดอร่อยมาก
อืม เยี่ยม
เดี๋ยวรอข้าวมันไก่อีกอย่างหนึ่ง
อืมแล้วมันนั่ง
อืม
จานใหญ่มากเลย นี่น้ำจิ้มมาแล้ว
ครับ ตอนนี้ก็มาเจอเจ้าของร้านนะครับ ชื่อคุณอะไรครับ
นิรันดร์ช่างฟิตครับผม
คุณนิรันดร์ช่างฟิตนะครับ เอ๊ะร้านนี้ผมเห็นว่าเหมือนกับ เคยเป็นเชฟของโรงแรมด้วย
ครับผม
ครับ แล้วร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เจ็ดปีแล้วครับ
ครับ เมื่อก่อนอยู่ที่โรงแรมอะไรครับ
มนเทียนโอเรนเตนเดดิสันฟอร์จูนครับ
โอ้โหดังๆทั้งนั้นเลยนะ
ครับผม
โอ้ครับ แล้วก็เมนูที่อยากจะแนะนำหรือว่าต้องต้องทานเลยที่ร้านนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับผม
มีต้มเลือดหมูมีโจ๊กครับโจ๊กฮ่องกงสูตรฮ่องกงแล้วก็ข้าวมันไก่สูตรโรงแรม
จากฮ่องกงเลย จากโรงแรมนะครับ
โรงแรมอะไรคงรู้
<laughs> ครับครับ
เดี๋ยวออกเดี๋ยวไปประกาศชื่อก็ไม่ได้
แล้วก็ร้านนี้เปิดทุกวันใช่ไหมฮะ
เปิดทุกวันตอนเจ็ดโมงเช้าถึงสามโมงเย็นครับหยุดทุกวันพฤหัสของเดือน
โอเคนะครับเอ่ออยู่แถวไหนครับร้านตรงนี้ที่ตั้งจริงๆเนี่ย
ร้านตรงนี้อยู่สี่แยกอำเภอบ้านไร่ครับเข้าถนนมเหเอ๊ะเข้าถนนลานสักร้อยเมตรอยู่ขวามือ
ครับ ขอบคุณพี่นิรันดร์มากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
ค่ะเราก็ทานกัน <coughs> อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ
<laughs> อิ่มจนพูดไม่ออก
อิ่ม <laughs> พูดไม่ออก นี่นะคะใครมาอุทัยแวะมาได้เลยโจ๊กโรงเตี๊ยมนะคะอร่อยมากๆแล้วก็ราคาถูกวันนี้ที่เราทานไปทั้งหมดที่เห็นบนโต๊ะแค่สองร้อยแปดสิบห้าบาทเท่านั้นเอง
ไม่แพงเลย
ไม่แพงเลยมาได้เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านรุ่งโภชนาปลาจุ่มนะคะ ซึ่งปลาจุ่มเนี่ยมันจะหากินที่อื่นไม่ได้เลย ก็เลยต้องมาทานที่อุทัยธานีแห่งนี้นะคะ ไหนๆเรามาแล้วก็เลยแวะ เพราะว่าร้านเนี้ยมันอยู่ใกล้กับที่พักของเราก็คือห้วยป่ากกรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราก็เลยแวะทานก่อนที่จะเข้าโรงแรม เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ ไม่เคยทานเหมือนกันอันเนี้ย เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ร้านรุ่งโภชนาเนี่ยเขาด้านข้างเขาอ่ะจะมีร้านของฝากด้วยนะคะ สมมุติว่าถ้าเรามาแล้วแบบจะกลับแล้วแล้วยังไม่ได้ซื้อของฝากเนี่ย ก็มาแวะดูที่นี่ได้ แปมกางเกงน่ารักอ่ะ นี่นะคะ เมนูที่เราจะสั่งก็คือปลาจุ่มหม้อไฟนี่แหละ ปลาแรดทอดกระเทียม แล้วเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะสั่งอะไรเพิ่มอีกสักอย่างหนึ่ง
ยำผักกูดนั่นไง
ยำผักกูดเหรอ ได้ หรือจะผัดผักกูด มาแล้วนะคะ อาหารของเราที่เราสั่งไป อันนี้ปลาแรดทอดกระเทียมค่ะ
ของโปรดเป็นแบบ
ของโปรดแปมแปมเลย ส่วนอันนี้ปลาจุ่ม อันนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อปลานิลนะคะ เวลาทานก็จุ่มลงไปในหม้อที่มันเป็นกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ เหมือนคล้ายๆจุ่มแซ่บฮัทเลยกลิ่นมันนะคะ ส่วนอันนี้เป็นผัดผักกูด น่าทานมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลองทานกันดูนะคะว่าอร่อยขนาดไหน
อาหารมาครบแล้วนี่อะไรนะปลาแรดทอดกระเทียม
ปลาแรดทอดกระเทียม
ของโปรดเลยนะ
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free.
อาหารน้ำเปล่า
I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever?
ปลา ปลานิลจุ่มหม้อไฟอ่ะมันหวานมากเนื้อมันหวานมากในนี้มีอยู่ไหมหวานมากจริง
ปลาแรดทอดกระเทียม อร่อยมาก กรอบเนื้อสดมากเลยอ่ะ กินคู่กับผักกูดนะเนี่ย หวานกรอบเข้ากันมากเลยอ่ะ นี่นะคะ มื้อนี้ที่เราทานกันไปทั้งหมดนะคะ ก็จ่ายไปแค่เจ็ดร้อยสิบบาทนะคะ ถูกมากเลยนะ ไอปลาจุ่มอ่ะ ก็สองร้อยห้าสิบ ส่วนปลาแรดทอดกระเทียม สามร้อยยี่สิบ แล้วก็ผัดผักกูด แปดสิบบาท ถ้าเกิดว่าใครมาอุทัยธานีนะคะ แล้วก็มาเขตอำเภอบ้านไร่ หรือยิ่งถ้ามาพักรีสอร์ทป่าปกรีสอร์ทนะคะ ก็ยิ่งใกล้เลยห้วยป่าปกรีสอร์ทรุ่งโภชนา เห็นป้ายนี้ปุ๊บเลี้ยวเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับเข้าโรงแรมกันแล้วนะคะ วันนี้ก็ปิดคลิปไปเท่านี้ก่อนละกันค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ